สวัสดีครับป .สาม ทุกคนก็วันนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของประจำเดือนนี้ก่อนที่จะเข้าช่วงนะครับสิ้นเดือนกันยายนแล้วก็เราจะเริ่มเก็บคะแนนตัดคะแนนกันแล้วเนาะนะครับผมก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของเราด้วยนะครับผมเราก็มาดูกันต่อได้เลยนะครับอ่าครั้งที่แล้วเราเรียนไปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ใช่ไหมครั้งนี้เราจะมาต่อกันที่วัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ว่ามันจะจบแล้วนะครับตอนนี้เราหยุดกันอยู่นะหน้าที่เก้าสิบเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับเขาบอกว่าเมื่อเติบเอ่อเมื่อสัตว์เจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยจะมีการสืบพันธุ์และมีลูกเมื่อลูกเจริญเติบโตจนตัวเต็มวัยจะสืบพันธุ์และมีลูกต่อไปอีกการเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะหมุนเวียนในลักษณะคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์อ่าเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็คือวนเวียนเป็นวงกลมอยู่ครั้งที่แล้วเหมือนครูจะอธิบายไปแล้วเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มันวนเวียนเป็นวงกลมใช่ไหมใช่ที่ยกตัวอย่างนะครับผมก็ลูกหมาโตเต็มวัยมาเป็นเอโตเต็มวัยแล้วก็แก่แล้วก็มีลูกแล้วก็มาโตเต็มวัยอีกรอบในลักษณะนั้นนะครับผมสัตว์แต่ละชนิดจะมีวัฏจักรชีวิตที่มีลักษณะเฉพาะและแตกต่างกันสัตว์บางชนิดเช่นมนุษย์ไก่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ตั้งแต่แรกเกิดจนตัวเต็มวัยโดยในระยะแรกเกิดจะมีขนาดเล็กเมื่อเจริญเติบโตร่างกายจะมีขนาดใหญ่ขึ้นและสมบูรณ์จนตัวเป็นตัวเต็มวัยอย่างไรก็ตามมนุษย์และไก่มีรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่เฉพาะและแตกต่างกันนะครับเขาก็จะบอกว่ามนุษย์เนี่ยกับไก่เนี่ยเอ่อไม่มีรูปร่างลักษณะที่เปลี่ยนไปมากนะครับไม่เหมือนกับกบเนาะลูกพอมันไข่มาเป็นไข่กบใช่ไหมแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรลูกออสลูกออสแล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นลูกกบแล้วก็เป็นกบแล้วก็ในลักษณะแบบนั้นเนาะเหมือนลูกน้ำยุงลายอย่างเงี้ยครับผมมีตัวโม่งก่อนแล้วก็กลายมาเป็นยุงเป็นอะไรในลักษณะนี้แต่กับคนกับไก่กับสุนัขแมวอะไรเงี้ยนะครับเราเกิดมามีสองแขนสองขาเราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่มีหางไม่มีอะไรเนาะนะครับอันนี้ก็คือวัฏจักรความแตกต่างกันเอาทีนี้เรามาดูอีกหน้าหนึ่งนะครับผมหน้าเก้าสิบแปดนะครับเขาจะมีตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของไก่เห็นไหมเป็นไข่แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบแล้วก็เป็นไก่ตัวเต็มวัยแล้วก็มาไข่อีกแล้วแล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบแล้วก็ไข่ตัวไก่ตัวเต็มวัยนะครับไข่เนี่ยหนูต้องแยกให้ออกนะถ้ามันไม่มีตัวผู้ผสมพันธุ์นะครับตัวเมียเนี่ยถ้ามันไม่มีตัวผู้ผสมพันธุ์นะไข่ที่ออกมามันจะไม่มีลูกไก่อยู่ข้างในนะลูกไอ้ที่เรากินกันที่เราเจียวไข่แล้วพวกนี้นะครับมันจะไม่มีเอ่อลูกไก่อยู่ข้างในเนาะเพราะมันไม่มีตัวผู้ผสมพันธุ์แต่ถ้ามีปุ๊บมันจะมีลูกไก่อยู่ข้างในทันทีนะครับผมและทีนี้นะครับผม เราก็จะมาดูวัฏจักรชีวิตของไก่ต่อนะครับ สัตว์บางชนิดเช่น ผีเสื้อไหมจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ตั้งแต่แรกเกิดจนเป็นตัวเต็มวัย โดยเต็มวัยจะวางไข่ ไข่จะฟักออกมาเป็นหนอน กินใบหม่อนเป็นอาหาร เมื่อหนอนเจริญเติบโตเป็นดักแด้อยู่ในรังไหมจะไม่มีจะไม่กินอาหาร เมื่อดักแด้เจริญเติบโตต่อไปจนเป็นตัวเต็มวัย ก็จะออกจากรังไหม ไม่กินอาหาร พร้อมจะสืบพันธุ์และวางไข่ต่อไป โดยรูปร่างลักษณะการกินอาหาร และแหล่งที่อยู่ของผีเสื้อไหมในแต่ระยะ การเจริญเติบโตจะแตกต่างกันดังรูปที่ ยี่สิบ เอามาดูรูปที่ ยี่สิบ ครับ อ่า นะครับผม แล้วเราก็มาดูกันที่หน้า เก้าสิบเก้า นะครับ ดูจากรูป เมื่อกี้เขาบอกดูจากรูปใช่ไหม ดูว่านี่ ตัวใหม่ผีเสื้อเต็มวัย มันไปไข่ ไว้ไข่เสร็จปุ๊บก็เป็นหนอนไหม หนอนไหมเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าดักแด้ แล้วก็ไปเป็นดักแด้ เห็นไหมว่า มันจะมีวัฏจักรวงเวียนอย่างเงี้ย พอมันกลายเป็นดักแด้ มันต้องกลายเป็นอะไรต่อ ฟักตัวเป็นผีเสื้อใช่ไหม แล้วมันก็ไปไข่ แล้วมันก็กลายเป็นหนอน แล้วมันก็ไปเป็นดักแด้ ดักแด้เสร็จฟักตัวเป็นผีเสื้อต่อ มันก็อย่างเงี้ย มันจะวนเวียนอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าวัฏจักรนะครับ มาดูข้างล่าง เขาบอกว่า นอกจากผีเสื้อไหมแล้ว ยังมีสัตว์บางชนิดที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะต่างๆ การกินอาหาร อยู่แหล่งที่อยู่ตั้งแต่แรกเกิดจนตัวเต็มวัย อย่างเช่น กบกับยุง อ่า เห็นไหมที่ครูบอกกบกับยุงมันจะเปลี่ยนรูปร่างนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ การทำลายสัตว์ในระยะใดระยะหนึ่งของการเจริญเติบโต เช่นการจับปลาในฤดูวางไข่ การนำระยะต่างๆของสัตว์บางชนิดมาทำเป็นอาหาร กลายเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ เราจึงควรช่วยนะครับ เราจึงควรช่วยกันดูแลและไม่ทำลายชีวิตของสัตว์ เพื่อให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์นี้ยังคงดำเนินต่อไป ในขณะเจริญเติบโตของสัตว์จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ เช่น ขนาดของร่างกายใหญ่ขึ้น การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดจากการที่สัตว์ได้รับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม รู้หรือไม่ว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเราที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดจากสาเหตุใดและเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับผมก็คือปัจจัยต่างๆรอบตัวนั่นแหละที่ทำให้เปลี่ยนแปลง อ้าว อันนี้ทีนี้เกร็ดน่ารู้ต่อจากไหมนอนผีเสื้อไหมเมื่อกี้นะครับเขาบอกรู้หรือไม่ว่าความรู้เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีประโยชน์ต่อมนุษย์หลายด้าน เช่น การนำความรู้เรื่องวัฏจักรของชีวิตผีเสื้อมาใช้ในการผลิตผ้าไหมนะครับ เนี่ยเราใช้ผ้าไหมพวกนี้เราใช้ของไอ้ดักแด้ของไหมผีเสื้อนะครับผม สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนหลายแห่งของประเทศไทยโดยการเลี้ยงผีเสื้อไหมจนเข้าสู่ระยะดักแด้ แล้วนำรังไหมในระยะดักแด้มาต้มนะครับ เพื่อนำเส้นใยมาใช้ในการทอผ้าไหมนี่มันก็จะลักษณะนี้ ก็เขาเอาใยไหมมาถักเป็นผ้านะครับ นอกจากนี้ยังมีการนำความรู้เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์มาใช้ในการกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีการธรรมชาติ โดยให้ตัวเต็มวัยของสัตว์บางชนิด กินไข่หรือตัวอ่อนของสัตว์ที่เป็นศัตรูพืชนะครับ พวกเพี้ยพวกไรอะไรพวกนี้เวลาเขาเกี่ยวข้าวเนาะถ้าใครเคยเกี่ยวข้าวลองถามคุณพ่อคุณแม่ได้ว่ารู้เรื่องเกี่ยวข้าวหรือเปล่าในลักษณะนั้นครับผมทำให้ศัตรูพืชมีจำนวนลดลงส่งผลให้พืชมีผลผลิตเพิ่มขึ้นและไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือ การเรียนรู้นะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์เขาบอกว่า รู้อะไรบ้างในบทนี้ อาหารน้ำและอากาศเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตการดำรงชีวิตของสัตว์และมนุษย์เราจึงควรดูแลตนเองนะครับและดูแลสัตว์ให้ได้รับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม สัตว์ชนิดต่างๆมีวัฏจักรชีวิตและลักษณะเฉพาะแตกต่างกันเพื่อให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ยังคงดำเนินต่อไปจึงไม่ควร ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เปลี่ยนแปลงนะครับและเราก็จบแล้วส่วนหน้าหลังๆพวกนี้มันจะเป็นแบบฝึกหัดเนาะแบบฝึกหัดท้ายเล่มหนูสามารถทำเล่นได้นะลูกเนี่ยเขาจะมีให้ตอบกขคงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะจบหน่วยการเรียนของเราแล้วสำหรับเทอมนี้งานชิ้นสุดท้ายของครูสำหรับแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะครับผมก็จะเป็นนี่เลย ครูจะบอกหน้าให้นะ หน้าเก้าสิบห้านะครับผม เก้าสิบห้า แล้วก็เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดนะครับผมนี่เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดแค่นั้นพอนะครับผมก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะจบเล่มนี้เราก็รอเทอมหน้าเพื่อที่จะเรียนวิทยาศาสตร์เล่มสองครูหวังว่า เอ่อสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วเราก็จะเปิดเทอมกันได้เนาะเราจะได้มาเรียนกันนะครับผมในโรงเรียนแล้วก็จะมีสิ่งทดลองมากมายให้หนูได้เล่นนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก็อย่าลืมเตรียมตัวสอบวิชาสำคัญสำคัญกันนะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับป สาม ทุกคน